สวัสดีค่ะเพื่อนๆแอปเปิลมาเจอหน่อไม้เขาออกเริ่มยาวแล้วค่ะ คราวที่แล้วแอปเปิลมาเห็นหน่อเขายังสั้นอยู่นะคะ แต่วันนี้เขาออกยาว เห็นไหมคะหน่อเล็กๆอันนี้หน่อนึง แล้วก็ ตรงนี้หน่อนึงนะคะ นี่หน่อนึงอ้าวหน่อนึงแอปเปิลเหยียบเขาแล้วค่ะเมื่อกี้ นี่หน่อใหญ่เลยค่ะหน่อใหญ่อันนี้ โอ้ขอโทษมาก ไม่ได้ตั้งใจ เหยียบเขาไปแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลจะเก็บเขาเห็นไหมคะหน่อเล็กๆ ได้พอกินอยู่ค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลจะเก็บไม่รู้จะมีคนมาไหมนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบด้วย เดี๋ยวถ้าคนมาเจอถ้าเขา report เรานี่เราก็โดนเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะหน่อของเขาหน่อเล็กๆเห็นไหมคะหน่อเล็กๆ แอปเปิลจะเก็บใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะได้เยอะไหม นี่ค่ะหน่อเล็กๆนี่นะคะ เพิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆหน่อเล็กมากเลยเห็นไหมคะ แอปเปิลรอไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าเขายาวช้ามากปีนี้อันนี้จะยาวหน่อยนะ ก็คือเราจะเก็บเขาเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคนมาเห็นเราก็จะโดนกัน เราต้องรีบเก็บแล้วก็รีบไป ยังไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะก็จะเป็นอันเล็กๆเห็นไหม แอปเปิลให้เห็นนะคะ อันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย นี่ค่ะ มีไม่กี่อันหรอกค่ะเนี่ยแอปเปิลได้นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนั้นกันเดี๋ยวแอปเปิลขออนุญาตติดเป้ก่อนนะคะ โอเค โดนไอ้หนามตำแยเมื่อกี้คันก้นจิกๆเลย นี่อันนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะหน่อแค่นี้เองค่ะหน่อไม่ใหญ่ ก็มีข้างในนี่ด้วย เพื่อนไม่เห็นนะคะเห็นไหมคะหน่อข้างใน นี่ค่ะฉันก็จะมุดเอาไป จะมุดกัน ข้างในเขา เริ่มจะออกแล้วนะคะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มี ไอ้เขาเรียกอะไรหนามตำแยใช่ไหมคะ หนามตำแยนี่ต้องดูดีๆนะคะ ถ้าเขาคัน <laughs> ถ้าแอปเปิลโดนก็จะคันเยิกๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดีว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ บางวันมานี่คนเยอะ ถ้าจะเก็บก็ต้องดูด้วย ถ้าเขารายงานนี่เราก็โดนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเก็บไว้ให้มันขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกขึ้นมาอย่างเงี้ย อันเล็กๆ ที่ให้เราเก็บได้นะคะ ก็จะมาตรงนี้ แอปเปิลเก็บอยู่แถวนี้ค่ะ เขาเป็นกอใหญ่ แต่เขาออกไม่เยอะค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นกอใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เป็นกอของเขา ขึ้นริมแม่น้ำเลยพอดี ทางโน้นฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านคน แอปเปิลมาเก็บอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะออกหลายๆชุดนะคะ ถ้าออกเยอะแอปเปิลก็จะมาเอาอีก แต่ตอนนี้เป็นทีแรกที่เขาออกนะคะ เขาเรียกว่าอะไร หน่อยังไม่สมบูรณ์ นี่นะคะ เป็นข้างในของเขาเลยนะคะ ฝนตกมาเขาถึงได้ออกเยอะนะคะ ปกติถ้าฝนไม่ตกนี่เขาก็จะไม่ออก เป็นเหมือนแหนงของเขาค่ะ พอได้กินอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีหน่อเล็กหน่อน้อย แอปเปิลก็ต้องเอาหมดอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาโต เรามาไม่ทันเขานะคะ นี่หน่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นมือแอปเปิลไหม นี่หน่อเล็กๆ เขากำลังปลูกใหม่ เพราะว่าเขาขึ้นเยอะมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นเยอะๆ เป็นระดับนี้นะคะ มันยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นข้างในลึกๆไปโน่นเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เขาเป็นออกกอใหญ่มาก เพราะว่ายังไม่มีคนมาหาเขาสมัยก่อน แต่ทีนี้พอแอปเปิลมาเจอเขา แอปเปิลก็มาหาเขานะคะ ก็เลยทำให้เขาแบบไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ เพราะว่าแอปเปิลอันนี้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ความใหญ่ของเขา ถ้าได้ขนาดนี้เราก็จะได้พอกินเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นหน่อเล็กๆนะคะเพื่อนๆ หน่อเล็กๆเขากำลังออกนะคะ หน่อใหญ่ที่หายากมากเลย เดี๋ยวแอปเปิลจะถ่ายไม่นานนะคะ เพราะว่าแอปเปิลจะเก็บเขาแล้วกลัวคนอื่นมาเจอด้วย เราต้องรีบเก็บค่ะ ถ้าคนอื่นมาเจอเขารายงานเราเราก็โดนนะคะ นี่ค่ะแอปเปิลขอจบกับหน่อใหญ่ๆตรงนี้นะคะ สวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเจออะไรใหม่ๆเดี๋ยวแอปเปิลมาให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมวิดีโอของ Apple อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จบกับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆอันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ